เล่าบรรยายถึงคอลเลกชันเราตั้งแต่เส้นด้ายที่มาผลิตเลยค่ะ
อุ้ยอันนี้เดี๋ยวแอบขอไปถามผู้บริหารก่อนนะคะ
แซวเล่น
ยังไงบ้าง
คอลเลกชัน
เอาจริงๆแพทรู้สึกว่า Polo Ralph Lauren มีความ effortless คือไม่ต้องพยายามอะไรมาก แต่เขามีความ cool เขามีความเท่เขามีความหวาน mix and match ได้ แล้วมีความเป็นอังกฤษมากๆ ซึ่งเราเองก็เป็นลูกครึ่งอังกฤษเนาะเราใส่แล้วเรารู้สึกว่าเออมันเหมือนแบบเราได้กลับบ้านอ่ะใช่
feel เหมือนแบบว่าเด็กโรงเรียนอินเตอร์วัยแบบ high school
เหมือนเรียน high school เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น boarding school ที่ยัง UK อะ
เออ
น่ารัก
อ่ะเชิญชวนนิดนึงเพราะว่า Ralph Lauren Polo คนนี้เขาเปิดตรง flagship
ช็อปใหญ่มากเลยค่ะ flagship ของ Polo Ralph Lauren นะคะ ที่ Central World ชั้น1ค่ะ สามารถมาดูมาช็อปกันได้ มีโปร มีอะไรเด็ดๆเยอะเลยค่ะ
อ่ะช่วงนี้คุณแม่กลับมาเริ่มแบบเรียกว่าเลี้ยงลูกอยู่ตัว ก็เริ่มกลับมาดูแลตัวเองแซ่บเซิบได้แล้ว
ก็พยายามดูแลตัวเองเรื่อยๆเลยค่ะ ใช่ แต่ก็ยังไม่100%เนอะเราเองก็ยังมีแบบ มันไม่สามารถกลับมาเสียเหมือนก่อนมีลูกอยู่แล้วอะก็น่าจะใช้เวลาอยู่
แต่ก็แพทเหมือนเท่าเดิมนะเหมือนเดิม
อาจจะด้วยความที่เราไม่ได้เป็นคนตัวเล็กๆอยู่แล้วมั้งคะเออมันก็เลยอาจจะดูอ้าวเข้าที่หรือเราใส่เสื้อผ้าแบบ ซ่อนรูปนิดนึงหลอกๆได้ค่ะ
หลายคน
วันนี้คือโอเคหรือยังกับ
ตอนนี้
มาได้เท่านี้แล้วอะ
คือหนูพึงพอใจมากเลยค่ะ เพราะว่าหนูเองกำลังให้นมน้องอยู่ เพราะฉะนั้นจริง ๆ อาหารที่หนูกินคือมันเยอะมากๆ อยากให้ทุกคนเห็นเรากินตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นได้ขนาดนี้ก็โอเคค่ะ
หลายคนแบบว่าชาวเน็ตก็สงสัยว่าแพทริเซียมีลูกแล้วจริงหรือเปล่า
บ้าเห็นผ่าน IG เห็นผ่านโซเชียลมันไม่เหมือนตัวจริงเนาะ
ตัวจริงก็ตัวเล็ก
เอ้ยขอบคุณนะ ทุกคนอวยเราตลอดเลย
แขนคุณละ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
น้ำหนักเหลือเยอะไหมกว่าจะเท่าเดิม
จริง ๆ เหลืออีก 2 โลค่ะ ถึงจะเท่า
ก่อนที่
ก่อนที่จะท้องใช่ค่ะ แต่ความเพลความอะไรมันก็มีแหละ
มันก็เหลือแค่ความ firm
ใช่ค่ะความ firm ต้องไปออกกำลังกาย
แล้วแพทจริงๆอยากตั้งใจอยากให้มัน firm กลับไปเหมือนเดิมหรือว่าก็ maintenance
อยากจริง ๆ ก็อยาก firm อยู่แล้วแหละ แต่เราก็ต้องดูแลตัวเองให้มากที่สุดเพราะหนูเองก็ตอนนี้กำลังแบบก้ำกึ่งว่าอ่ะจะกลับไปถ่ายละครก่อนสักเรื่องไหมให้ทุกคนแบบได้ดูผลงานก่อนแล้วค่อยมีน้องอีกคน
หรือแพทจะมองว่าเราไม่ต้อง firm เราก็มีคนที่สองต่อไปเลยทีเดียวมันจะได้แบบว่าไปทีเดียวเลย
ได้
ยังณตอนนี้ค่ะกลับมาในขั้นตอนที่แบบชัวร์ตอนแรกกับฟันธงแล้วว่าเดี๋ยวจะมีใช่ แต่ตอนนี้แอบคิดว่าเออถ้ามีบทที่เราแบบกำลังคุยอยู่อ่ะอาจจะเล่นละครอีกสักเรื่องค่ะ
ก็แสดงวงการเลื่อนออกไปก่อน
งานในวงการเหรอคะ
ไม่โครงการ
อ๋อโครงการมีลูกก็อาจจะเว้นสักแป๊บหนึ่งใช่อาจจะขอถ่ายอีกสักเรื่อง
แล้วพี่โน้ตโอเคไหมได้บอกพี่โน้ตยัง
จริง ๆ เขาเป็นคนเชียร์ให้เราทำค่ะ คือมันก็มีงานติดต่อมาเรื่อยๆ ซึ่ง ก็ยังรู้สึกโชคดีมากๆนะที่เราเป็นแม่แล้วเรายังมีโอกาสได้ทำงานเยอะขนาดนี้ก็
อืม เออ
กราบขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกคนเลยค่ะ <chuckles> จริงๆดีใจค่ะดีใจที่ยังมีโอกาสทำงานหาเงินเลี้ยงลูก
<laughs> เออ แสดงว่าตอนแรกแพทก็มีหวั่นใจว่าสมมติถ้าเรามีลูกแล้วอาจจะแบบว่าค่อยๆถดถอยซาลงไปอย่างเงี้ยหรอ
ตอนแรกคิดว่าหายเลยแหละ
หรอ
ตอนแรกคิดว่าหายแน่ๆอะใครจะมาจ้างล่ะแม่อะ <chuckles>
เออเอาก็ผลิตภัณฑ์แม่และลูกอะไรก็เข้านะ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นเพราะว่าดาราหลายคนที่มีลูก
แต่ไม่รู้ไงเราก็คิดว่าบางทีการแสดงบางบทบางทีคนภาพจำเนาะสมัยก่อนมันจะมีแบบภาพจำเล่นไม่ได้หรอกแสดงไม่ได้หรอกไม่อินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากลองดู
ว่ามีลูกแล้วเออ เออ เออ
แต่สมัยนี้แพทว่ายุคสมัยมันเปลี่ยน
ใช
คน่เปิดมาก
แต่เราก็เชื่อมั่นในฝีมือการแสดงของเราเนาะในละครเยอะมาก
เออ
โอ๊ยอย่าเรียกว่าเชื่อมั่นเลยค่ะเรียกว่าก็ยังพัฒนาเรื่อยๆเรื่อยๆพยายาม
อืม แต่เรื่องนี้ก็คือเรียกว่าเป็นที่พูดถึงเยอะนะพี่แพทในเรื่องของฝีมือการแสดง
โอ๊ยขอบคุณมากค่ะ
อืม
ก็ดีใจค่ะเพราะเราเองก็ทำการบ้านหนักแล้วเราก็ตั้งใจมากๆกับเรื่องนี้ค่ะ
เออก็ตอนนี้ตัดสินใจได้ยังคะว่าจะรับเรื่องไหนหรือว่ามันมีหลายบทให้เราเลือก
กำลังคุยๆอยู่ค่ะใช่
ยังไม่ confirm
ยังไม่ firm ยังไม่ firm ถ้า
อ่า
firm เดี๋ยวจะบอก
อ่ะแล้วตอนนี้คือยังไงคะคุณสามีมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์และรับงานรีวิวเองเออยังไงสิ
เฮ้ยนาง happy มากเลยนะที่มีลูกค้าติดต่อไปเพราะว่านางก็ตั้งใจทำ TikTok เราไม่คิดว่าแบบ จะมีคนสนใจจ้างรีวิวนางก็รับค่ะบอกว่านี่แหละค่าเทอมลูก
เออ
อันนั้นลูกค้าตรงไหมอะเขาติดต่อตรงไหมหนู
เออ
ติดต่อตรงเลยค่ะใช่นางก็บอกว่าเอออีกสักพักจะต้องขึ้นแล้วว่าติดต่องานนี้หน่อยเออ
เออ เบอร์ผู้จัดการ เออ
แล้วเขาชินกับการไลฟ์สดของเขาอย่างที่เขาต้องนั่ง
อืม
ก็ถามว่าชินไหมหนูว่าก็เขาก็ค่อยๆปรับตามยุคสมัยอะค่ะเห็นว่าแบบไลฟ์ขายของแล้ว
ไลฟ์
work เขาก็พยายามมาทำใช่
อ่าเออ
แต่หลายคนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง
สู้มาก
Amazing มากเพราะว่าปกติเราแทบจะไม่เคยเห็นเขาทำอะไรแบบ
จะไม่ค่อยชอบ เขาจะ
เออ
นี้
private มาก
เนาะเขาเปลี่ยนไปเยอะค่ะหนูบอกเลยเขาแบบเป็นหัวหน้าครอบครัวที่เรายังไม่คิดว่าเขาจะเรายังไม่เห็นภาพเขาขนาดเนี้ย
รู้สึกตอนนี้เขาเป็นแบบดาราเป็นอินฟลูเอนเซอร์มากกว่าเราไหม
TikToker
หนูว่าเขาเป็นก็เป็นนักธุรกิจเหมือนเดิมแหละแต่แค่แบบอาจจะมีช่องทางให้ทุกๆคนเห็นมากขึ้นใช
เออ
คืออะไรคือทุกอ่ย่างที่พี่โนตยอมก็คือเพื่อลูก
เออ
เพื่อลูกจริงๆบอกเลยเพื่อลูกเพื่อเมียไม่รู้แต่ว่าเพื่อลูกแน่ๆเลยค่ะใช
เออ่ แยกบัญชีไหมพี่แพทหรือว่าแบบเดี๋ยวต่อไปก็คือมีผู้จัดการแล้วบัญชีนี้คือพี่โน้ตรับงานรีวิวมาปุ๊บเข้าบัญชีลูกเลยหรือยังไง
โอ๊ย เออเนาะ อ๋อเขาบอกว่าเขาจะมีบัญชีนี้ไว้ให้ลูกใช่ค่ะที่ถ้าเขามีงานรีวิวของเขานะก็จะให้ลูก
เออ อืมก็ถือว่าแค่ถ่ายคอนเทนต์ไลฟ์สไตล์กลายเป็นแบบว่าสร้างรายได้
ก็โชคดีของเขาแหละเพราะว่าเขาแต่เขาตั้งใจทำมากเลยนะเออเขาตั้งใจถ่ายตั้งใจตัดต่ออืม
เออเออเออ อัดคลิปลงเสียงเองอืมเอาทุกวันนี้เขายังทำเองใช่ไหมหรือว่าต้องจ้าง
ทำเองค่ะเขาทำเองตลอดเลยแต่เบื้องหลังเราจะเป็นคนถ่ายให้บ้าง
อ่าตอนนี้ก็คือเราผันตัวไปเป็นผู้จัด
ผันตัวเป็นผู้จัดแต่คือสิ่งที่เราชอบนะไม่ต้องอยู่หน้ากล้องตลอดเวลา
เออ เออ
แล้วล่าสุดตอนนี้น้องหน้าเหมือนใครนะเอ่ย
อ่ะงานก็ อย่างนี้ทะเลา
ยกเสียง
ก็เหมือนพ่อแหละเหมือนพ่อแหละ
ะกันอยู่ไหมฮะ
เอาเรา
ใช่
เออ
ยอมแพ้แล้วเหรอ
คือเรารู้สึกว่าเหมือนพ่อมันก็เป็นสิ่งที่มันก็ดีแหละคนต่อไปละกันคนต่อไปละกันค่อยเหมือนแบบ
อ่าเหมือนพ่อคนแม่คน
ต้องมีลูกชาย
ใชๆ
ต้องมีลูก่ชายไง
ไม่ติดไม่ติด
เอออ่ะโอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ